โอ้ บาทดังไปตี
วิ่งว่าวครับ เตรียมวิ่งว่าวแล้ว
មើលគេដាច់អស់ហើយ
วัสดุเหลือใช้ครับ ลังปูน สอบปูน สอบปูนที่ไม่ใช้แล้ว
มันจะหักก่อนแล้วครับ
หางก็เป็น นี่แหละ เป็นผ้าขะแยง
นะครับ
ผ้าขะแยงที่ว่าเสียแล้ว
នោះតួនោះ នោះទៅមានបាក់គេក្រោយ ទៅវាធ្លាក់បាក់
นี่นะครับ วิ่ง บรรยากาศ
โอ้ย ดู
ขึ้นแล้ว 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 ขึ้นแล้ว
เล่นนะ
ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว
ตักไทย
เล่นเลย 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 วิ่ง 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 ขึ้นแล้ว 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 โอ้ นี่ครับ วิ่งว่าว
ไม่ใกล้หรอ ไม่ใกล้
โอ้ หางยาว
ไปเสียกไปเรื่อยเดียวเนาะ ตก ตก ตก
ตื่นก็ เอา อ๋อ ตื่น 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 เดี๋ยวจะตามขยัน